กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ
นะฮะ
วันนี้เราก็มีเกม GTA V นี่ครับตัวย่อของมันนะครับ เราจะไปทำภารกิจลับสูดอากาศกันนะฮะ รู้สึกมันจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ โอ้โหเสียงพ่อผมนะครับ
ไปดูกันเลยฮะ
เดี๋ยวก่อน
อืม
เสียงน้องผมนะครับ
ไม่เครียดอะค่ะ
โอ้โหพูดอย่างนี้เลยเหรอ นี่ครับ ดูสิมันเป็นยังไง โอ้โห นี่ครับภารกิจที่ผมควรจะไปก็ นี่เลย
นี่ที่ไหนวะเนี่ย
สูดอากาศ ไปกันเลยฮะ ดูสิว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เป็นสักอันหนึ่ง พร้อม มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ นี่ครับ ภารกิจลับสูดอากาศ มันก็จะเขียนไว้นะ เนี่ย
ดูละ
เกิดอาการอะไรเกิดขึ้นนะครับ
โอ้
นี่ครับ คือให้เก็บวงแหวนมากที่สุดนะครับ3 รอบ ครับ 9แล้วก็ เอาละรอบที่2ผมไม่มีชูชีพแล้วอะ ทำจังไดดี ทำจังสู โอ้ย แบบนี้ก็ได้ครับ
โอเค รถโกสไรเดอร์นะฮะ นี่คือรถโกสไรเดอร์นะฮะ
ตังค์ผมมีไม่พอ
อะไรนะ
ตังกู
กูจะซื้อ
บาย ทำไรวะ ทำไรวะ ถอยไป อย่าส่งเสียงดัง
โมเลยลุยโปแต่ตัวอยู่ ยิงคนบ้าได้ทุกวันเลยหนังเล่นเกม
เอ อ
จะบ้าเลยไง
เออ เออ
นี่ครับ
พอว่าเสียเขียนหมดแล้วหรือเปล่าโป
ยิงไปกันเลยฮะ ให้รถมันพัง
คนอยู่มุมคนอยู่มุมเสียเขียนหมดแล้วเพราะว่า
เขาบ้า เขาบ้า ต่อยกันเลย ต่อยเลย กูไปแล้วไปเลยไอ้ตำรวจบ้า
ตำรวจบ้าเอ้ย
ตำรวจ บ้าเหรอบ้า
ฟังกูเป็นบอลอะไรกลางวันกับกลางคืน
กลางคืน
นี่มันกลางคืน
โอ้โห ผมบาดเจ็บสาหัสแล้วครับ
ผมไม่บาดเจ็บเลยนะฮะ
ว่าผมบาดเจ็บสาหัสแล้ว ตังก็มีไม่ถึง 5,000 ซื้อแพ็คยาไม่ได้ ช่วยด้วย ผมจะตายแล้ว
ผมมีเงินหมื่นแสนล้านนะฮะ
มันบ้านะครับ
มันหักบ้านะฮะ
เฮ้ย ไปแล้ว ชิบหายอย่างรุนแรงครับ ภารกิจลับล้มเหลว ผมก็บาดเจ็บสาหัส ผมต้องหนีออกนอกวงของอาณาเขตตำรวจ ไม่งั้นมันจะเป็นยังไงครับมันฆ่าผมดิครับ ตำรวจบ้าเลยฆ่าประชาชน โอ้โห มาดักหน้าเลยครับ
ต่อไปเราจะมากินน้ำโค้กกันละฮะ
โอ้ตอนเดี๋ยวผมจะไปกินน้ำโค้กนะครับ
อย่าไปดิ
เดี๋ยว
คนจริงอ่ะ
เอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังโอ้โห
ตำรวจปะทะตำรวจ
ช่วยด้ว
ไปชุบมัน
ย เดี๋ยว
บอกว่าเตรียมแก้วไว้แล้วนะก็เคยเอาไปเตรียมแก้วเอาเองเดียว
รู้แล้ว
โอ้โห
เรานี่คือภาษาใต้นะครับ ใครที่เป็นคนใต้อาจจะฟังออก
ผมบอกนะไปที่นครศรีธรรมราช
ผมอยากมีคลิปหนึ่งที่พูดภาษาใต้ทั้งคลิปอะ แต่ไม่รู้ว่าคนที่ ไม่ใช่คนภาษาถิ่นใต้นะครับไม่รู้จะฟังออกไหมก็ต้องขอประทานโทษก็แล้วกันเนาะก็ไม่ต้องฟังนะว่าผมพูดอะไรดูแค่ภาพก็พอแล้วอะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อเดียวเลยนะครับ ผมจะตั้งคลิปเป็น ภาคใต้
ไม่ใช่โตเดียว
บ้าแล้วครับ
คลิปเมื่อตะกี้ไม่ใช่คลิปตัวเดียว
อะไรต่อเดียวผมจะถ่ายคลิปอีกคลิปเป็นคลิปภาคใต้ทั้งหมดเลย
มันจะแรงใต้
สอนพูดใต้
เดี๋ยวก็มาไปแล้ว
ว้า โฮมาแล้วครับ โฮมา
มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้โออาร์พีพลิส เบรก ดัง500 บาท
เข้ามา
กูจูน
แม่ผมชื่อกุ้งนะครับ
เทล เทล ปั๊บ
เฮ้ย ดีนะ มาดิไม่เคยเกรงกลัวตำรวจผมไม่เคย ใครบอกว่าเคยฮะ
ต้องคิดถึงบัตรเฟรชเนชั่น
โซ
ไอ้ลูกตา
มันตาย
แต่วันนั้นตาลอยเนื้อยัง
นี่ชน
พิมพ์ทำไมพี่เบิ้ลเด็กกูค้างมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็ว
วันนี้นะครับเป็นวันเกิดแม่ผมนะครับ
บาดอยู่กันล่างมาเร็วนะ
เดี๋ยวก่อน
เมาหนังโก้ยพอพี่ผมเกี้ยวมาละ
ให้ตายก่อน จ้า
คือไม่ได้เกี้ยวมาตาไหนพิมพ์
โอ้ยพังเลย
โออาร์บิสนะฮะโอ้
แม่ผมเป็นคนที่บ้าตังนะครับ ชนดิเฮ้ย คือเมื่อกี้ผมไปเพิ่งรดน้ำคนแก่มานะครับเพิ่งกลับมาก็แคสเกมเลยนะครับ
ช่วยด้วย
น้องพิมพ์อย่าดังดิ
ต้องดัง
นี่นะโอ้โห
ถ้าไม่ดังไม่ใช่คน
ยิงเลย ยิง
ยิงยิงยิงอ้าว
อย่าเข้ามานะ3 ดาว ผมต้องการทำให้มัน5 ดาวครับ
ผมหนึ่งดาวนะฮะ
ตำรวจบ้าไปแล้วนะครับตอนนี้ ตำรวจมันคลั่งนะครับ ยังไงผมก็หนีพ้นอยู่แล้ว
ยังไงผมก็โออาร์อบิสอยู่ดีนะฮะ
ผมเซียนนะครับผมจะหนีให้พ้นจากตำรวจนะครับเรื่องมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแล้ว
ผมจะหนีให้พ้นจากทหารนะฮะ
ผมจะหนีให้พ้นนะครับจากตำรวจ
ผมโออาร์อบิสนะฮะ
โอ้
อ้า กูตาย
น้องพีม
โดนตำรวจยิง
โอ้ยแลก
โดนขีปนาวุธดักหน้าตู้มกูตาย
แหลกครับ เฮ้ย แหลกโคตรครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อาพี่ขอสบาย